ฟ้าใส มงลงขึ้นแท่นนางเอก เจ้าหญิงหลงยุคจับตาประกบคู่พระเอกอิสระ ครองตำแหน่งมิสยูนิเวิร์สไทยแลนด์ สองพันสิบเก้า อย่างงดงามสำหรับฟ้าใสปวีณสุดา ก่อนจะบิดลัดฟ้าไปประกวดนางงามจักรวาล ทะลุเข้ารอบ ห้า คนสุดท้ายซึ่งหลังจากที่เธอทำภารกิจนางงามจบแฟนๆจับตามาตลอดเส้นทางในวงการบันเทิงของ ฟ้าใส มาเอาดีทางด้านการแสดงหรือไม่แม้เธอออกรายการให้เห็นอยู่บ้างแต่แฟนนางงามก็ลุ้นให้เล่นละครเหมือนนางงามรุ่นพี่ท่านอื่นๆล่าสุดคงไม่ต้องรอนานแล้วคาดว่า ฟ้าใส จะลงละครเรื่องแรก เจ้าหญิงหลงยุคด้านพระเอกต้องมาลุ้นกันว่าจะเป็นใคร แต่ที่ลือหนาหูประกบคู่พระเอกอิสระ